กินอาหารเที่ยงครับมื้อนี้ ที่สวนอาหารศรีสมปูนศรีสะเกษครับผม อาหารแซ่บๆ มื้อนี้ครับนี่ ที่สวนอาหารศรีสมบูรณ์ครับ ห้องธรรมดามันฮ้อนเพิ่นว่า ต้องนั่งห้องแอร์ได้พี่น้องเด้อ นี่แหละจั่งค่อยสิแซ่บ อาหารเที่ยงมื้อนี้ครับ ต้องนั่งห้องแอร์เพิ่นว่า นั่งข้างนอกแล้วเหงื่อไหลไคลย้อย อาหารแซ่บมันก็สิบ่แซ่บย้อนเหงื่อออกเพิ่นว่า เพิ่นเลยนั่งห้องแอร์ครับนี่ มีข้าวผัด มีไข่ทอด มีส้มตำครับนี่ ข้าวสวยร้อนๆ นี่ก้อย ก้อยแซ่บๆ เพิ่นว่า
เฮ้ย
กินครับกิน บาดนี้อาหารเพิ่นมีแต่แนวแซ่บๆ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ว่า กินอันใดก็ว่ามีแต่แนวแซ่บๆ เพิ่นว่า นั่งกินสบายบ่ได้ฮ้อนได้อ้าวครับ นั่งในห้องแอร์กินสบายๆ เลย ทั้งแซ่บครับ กะหรี่กุ้งครับนี่ ยำ
กุ้ง
กุ้ง อันนี้อิหยังก่อนเนี่ย ผัดหยังก่อนนี่
กะเพราหมูกรอบ
ผัดกะเพราหมูกรอบครับ โอ้ ยังมาเรื่อยๆ พี่น้องเอ๋ย อาหารนี่ ผัดเพิ่นนี่แซ่บแฮง มาแล้วมาอีกอยู่ อิ่มนี่อยู่ที่ 1,200 1,300 ครับ โอ้ บอก